นี่นะคะ คุณเหน่งก็หยุดแล้วนะคะ ก็ยังอีกหลายๆช่องนะคะนั่นนะคะ ที่ขับวนไปวนมานะคะ เพื่อที่จะให้ที่นะคะที่ดินนะคะ แน่นนะคะ แล้วก็จะมาจอดเรียงรายอยู่ระหว่างทางอย่างนี้นะคะ
อุ้ยอุ้ยมอเตอร์ไซค์เขางงอ่ะ เพราะว่าสนามแข่งรถเหรอเนี่ย
โอ๊ยมาแล้วจะไปชนพี่ชัย
เอาแล้วเอาแล้ว
ธรรมดาธรรมดา
อ้าวพอแล้วพอพอพอ พอ พอแล้วพอพอ
หนูยังไม่แปดเลย
โอ้
ป้าออนก็ยังไม่แปดเลย
สีหน้าของผู้ขับก็
ยังไม่ถึงนาทีเลย
ป้าออนบอกยังไม่ถึงนาที
เออยังไม่ถึงนาทีเลย เห็นเขาสนุกสนานกันวนรถไปรถมาเนาะวนไปวนมาจ้าหนูก็ดูเขาขำอยู่นะแม่ เออเห็นเขาขำเนาะ เขาขับรถแบบของน้องอะไรนะคันสีแดงๆน่ะ น้องค่ะน้องน้องอะไรนะ
เคซี่
นั่นน่ะค่ะ น้องน้องเคซี่เนาะ ขับรถสีแดง หลบไปหลบมาอยู่เป็น
แน่นเลยครับคันนี้
ตกใจเนาะสวิตสวัสด แน่นเลยแน่นเลย
พี่ชัยพี่ชัยเมื่อกี้นะรถพี่มนาแรงมากเลยขนาดพี่ชัยยังต้องจอด
จอดดิครับถ้าไม่จอดก็เติมเติมเต็มเต็มนะครับเขาให้เหยียบย่ายเขาให้เหยียบแน่นครับไม่ได้ขับแรลลี่
อ่า
วิ่งให้วิ่งตาม โอ้โหตามร่องที่ยังไม่ได้เหยียบครับไปวิ่งตัดหน้ารถมันก็ไม่ย้อนสอนกันมันก็แล้วเสียวใจหายเลยเมื่อกี้นี้
ทำอะไรเสียวๆกัน
เสียวเลยนะครับ
หลังจากที่เราเหยียบแล้วมันแน่นอย่างนี้มันแน่นนะนี่
ใช่แน่นเยอะแน่นแน่นแน่น
ก็ได้ขับแบบอย่างนี้อย่างนี้ไงแต่ว่าวนอยู่ที่เดียว
ไม่มาทางปีเลย
เคซี่ว่าซิ่งเคซี่นะ
ทีละคันนะ
ไม่เอาเอาหลายคันเราไม่รู้จักว่าใครจะเลี้ยวตรงไหน
สาวสาวนักแข่งตรงนู้น เหยียบจริงมันจะแน่นไม่มีคันไหนยอมคันไหนนะคะ
ป้าให้เหยียบให้
แน่นไม่แน่นแน่นแบบรอยล้อ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเวลารถยูทูบเบอร์เข้ามาที่นี่ก็เอามาจอดไว้บนนี้นะคะเพราะว่าตรงขอบทางก็จะเป็นทางเข้าเอ่อเวลาคนที่มาทำสวนยานะคะเขาก็จะเข้าไปนะเพราะในนั้นก็จะมีบ้านคนอยู่ข้างในนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเวลายูทูบเบอร์จอดเขาก็จะจอดเรียงกัน ตรงริมถนนนะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่จะผ่านไปผ่านมามันก็จะลำบากเนาะอันนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องให้เหยียบดินให้แน่นนะคะเรารถสามารถจอดได้ตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดของวันนี้นะคะโอ้โหแบบชื่นมื่นมากเลย
มันมันมันกว้างมากสามารถ เป็นสนามแข่งรถได้เลย
เป็นที่สนามแข่งรถได้เลยนะ
มันฝึกขับรถก็ได้ สถานที่
อ้าวขับรถอยู่ไม่ออฟ ไม่ออฟขับรถเลยไปเอารถมาไม่ออฟ
หนูขับไม่เป็น
ยางด้วยนะ ไม่หัดเหยียบสนามพร้อมแล้ว
ไปคุณแม่สนามพร้อมแล้ว
สนามพร้อมแต่คนไม่พร้อม
อ๋อเหรอคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นก็ต้องให้พร้อมพร้อมทุกอย่างนะคะพร้อมทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
มันเสียวมันเสียว ขอย่าน
ถามจริงคุณแม่ยังขับไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
สั้นแบบไหนเอา
อ้าวพี่ใจพี่ใจจะลงแบบไหนอ่ะ
ไม่ไม่
อย่าลืมสั่งซื้อทีวีสกินทีบัตรคอนพันเบต้าแคน
นี่อยู่มาขนาดนี้
ไม่ใช่มันมีสี่ห้าตัวป้า มันมีอยู่สี่ห้าตัว
อะไรล่ะ
เออมันน่าจะพิมพ์ออกมา เป็นคำแบบสั้นๆ
ลุงมันต้องพิมพ์ลุงอยู่
สีบัคคอนเบทัส
ลุงอยู่กับเยอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้ายังจะไม่ได้เว้าแล้ว
เบต้าคูแคน
ขนาดพูดชื่อไม่ถูกเลย
ลิ้นมันพันกันครับ
ลิ้นมันพันกัน
ไปไหน
เราก็รวบไปเลย
แค่ฉันเท้ากันโดนมานั่น
ไม่อยากให้บางทีโจ้นี่โจ้อาจบคลิปเลยลูก
ลุงเจียมโจ้ขายตลอด
เออ โจ้โจ้หัวเราะสะใจมากเลย ลุงจิมไปไม่เป็นเลย
นักแข่งค่ะ ห้ามทิ้งหนูไว้คนเดียว พร้อมบวกพร้อมตาม
พร้อมบวกค่ะพร้อมบวกอีก
เอาเขามาจากไหนวะ กี่เมตรดีวะประมาณสอง
นี่นะคะ ก็รถก็จะได้จอดกันเรียงรายอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะ เส้นทางเข้ามานี่ก็จะได้โล่งนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างในนี่ก็เขาก็ทำสวนทำไร่กันนะคะ เส้นทางนี้นะคะเขาก็ ไปไปมามากันนะคะ หลังจากที่ลุงป้าทำเคลียร์ที่ดินตรงนี้เสร็จแล้วก็ รถก็จะมาจอดประมาณนี้นะคะคุณ เอฟ ซี
ประมาณนี้บอกว่า ไม่เราหลุด เนี่ยทางแต่นี่เขาบอกขยายแต่ว่าเขาก็บอกอยากเอาติดทางมัน
แน่แล้วค่ะเขาจะเดิน
สองเมตรก็พอหรอมั้งเอาที่ใส่เนาะ เอาเข้ามาสักสองเมตรก็ได้แล้ว
ได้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 
เพราะว่ามันมันทางเกษตรเราก็ไม่อยากเอาติดเท่าไหร่หรอก
ใช่ให้มัน
เพราะว่ามันเป็น
หลักเข้าไว้ดี
มันเป็นของส่วนบุคคลไม่ใช่ของหลวงนะถ้าของหลวงเขาก็ปักติดเลยแหละ
ตรงนี้เขาน่าจะยกให้เป็นหลวงนะ
อันไหน
ถนน
ก็หลวงอ่ะแต่ที่เราทำเนี่ยมันเป็นของเรา
เราต้องหาเข้ามา
ใช่เราก็ต้อง
ให้มันหาเข้ามาก่อนสักสองเมตรพอดีแต่ถ้าเราได้แนวที่แน่นอนเราขยับออกไปอีกทีก็ไม่สาย ครับขอให้เข้ามาเยอะไม่เป็นไร
เสาต้นแรกมันจะเป็นของ
ใช่ต้นแรกต้องต้องอย่างนั้น
ก็ต้อง
ก็ต้องดูกันก่อนก็ได้เขามาปักให้ก็ต้อง เขาจะปักเข้ามากี่เมตรยังไงตามเขาดูก็ได้ระยะ
หลวงให้เขาปักเลย
ใช่ถึงแม่นแต่ว่าบอกเขากับเบื้องระยะต้นนั้นว่ามันมันอยู่แนวใดแนว
ให้มันตรงมาดิ่งกัน
นี่มันเอาเอามาใส่ประโยชน์ในบ้านเขา
แม่
มันเป็น
เราก็เลยต้องเอาเขามาในแดนของเขาเนี่ยจังหน่อย
อันนี้มัน
เพราะมันเป็นของส่วนบุคคล
ออกข้างนู้นดังเปิดอยู่หน่อยนึงอยู่
อ๋อหมอหันเฮ็ดแห้งพ่อเสือแดงยืนทำแว่อยู่นั่นนะ เออเฮ็ดนั่นนะ ใส่เฮ็ดแห้งหมดนะ
ไปยึดคือกัน
อืม
เราหลอดเดือดหอดเราอะไรจะเดือด
บรรยากาศ ลุงก็ยังปั่นยังไม่เสร็จนะคะ นี่นะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
จังเลย มาเป็นต้น